สวัสดีค่ะ ทุกท่านทั่วโลกนะคะ วันนี้ต่อหน้าตรงนี้นะคะ จันปารีสก็ได้มาถึง Val d'Europe แล้วนะคะ แหล่งท่องเที่ยวของเมืองฝรั่งอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นแหล่งช๊อปปิ้งที่ใหญ่นะคะ คนทั่วโลกก็มานะคะ ข้างหน้าจันนี่ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นผับเป็นบาร์นะคะ ที่ใหญ่นะคะ ก็มีผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็ ร้านอาหารนะคะ มีร้านอาหาร มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ตึกที่สวยงามนะคะ โรงแรมดังๆหรูหราที่นี่มีเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็นะคะ จันก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดี ตรงข้างหน้าของจันปารีสก็จะเป็นห้างที่ใหญ่นะคะ ของแบรนด์เนมนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะข้ามถนนเพื่อที่จะ ถ่ายให้ดูนะคะ ก็เนี่ยต้องเป็นลานนั่งเล่นชมวิวกว้างขวางนะคะ ทุกคนทั่วโลกก็มาช็อปที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นห้างที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีของแบรนด์เยอะแยะมากมายนะคะ C'est pas si
Normalement, t'as pas le droit de filmer dans les magasins.
Non, non, c'est pas filmé dans le magasin, mais dehors, là, parce qu'il y a plein de monde. C'est pas si c'est bien quoi le แล้วก็จะเป็นห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ที่พักอาศัยนะคะ เยอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นร้านอาหาร ก็จันก็คงไม่ได้ถ่ายในข้างในห้างนะคะ เพราะว่าไม่สามารถถ่ายทำได้นะคะ ไม่สามารถถ่ายทำได้นะคะ ดูรอบๆนะคะ ตึกแถวนี้จะสวยมากมายนะคะ มีชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะคะในตรงนี้นะคะ แล้วก็โรงแรมหรูนะคะ ส่วนมากจะเป็นโรงแรม 3 ดาว 5 ดาวนะคะ ที่นี่นะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะมาช๊อปปิ้งหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ลดราคานะคะ คนเดินเข้าห้างเต็มเลยนะคะ ก็จะถ่ายทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ข้างหน้าเรานะคะ ห้าง Val d'Europe นะคะ ชื่อ Val d'Europe นะคะ ข้างหน้านะ On peut marcher, tu vois, autour comme ça, faire sur le parking, non? คนเยอะแยะมากมายค่ะ มาทั่วทุก ประเทศนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าประเทศใครมาที่นี่นักท่องเที่ยวมาที่นี่เขาก็จะมาที่ช้อปปิ้งที่นี่กันนะคะ ก็ดูโรงแรมนี้นะคะ สวยหรูมากเลยนะคะ โรงแรมนี้สวยหรูมากและตึกนะคะจะ เขาทำได้ดีมากเขาทำได้สวยมากเลยนะคะ อุ้ย ดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ โรงแรมนี้จะเป็นโรงแรม กี่ดาวเนี่ย ไม่ได้เขียนบอก โรงแรมใหญ่นะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่ ดูนะคะ ตึกสวยงามเลยนะคะ ตึกสวยงามนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ มีที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถ นะคะ มีที่จอดรถแต่ไม่ได้เอารถมานะคะ เพราะว่าวันศุกร์รถจะติดมากนะคะ วันศุกร์รถจะติดมาก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จันก็ขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ